ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ จะมาเสนออาหารอ่าขึ้นชื่อของคนคนเมืองเลยนะครับ วันนี้เขาจะมาลาบจิ้น <laughs> ลาบจิ้นควายนะครับ วันนี้น้องเบากำลังมา <laughs> เออในมือลาบมือลาบ เดี๋ยวเขาจะ ครับมือลาบกำลังมาอ่าแล้วเขาจะลาบจิ้นนะครับ ลาบจิ้นควายนะครับ อืม เครื่องในนะครับนี่เอาไปล้างก่อนเนาะ ล้างให้สะอาดสะอาด
เขาเคยมา
เนี่ย อืมตาจะเป็นคนล้าง อืม
ตัวจะใหญ่เอาไม่อยู่
จิ้นควายนะครับ ซาจิ้นกันทำมาแล้วนะครับเป็นลาบจิ้นเขายังไม่ได้ทำแต่เนาะ <laughs> เราจะลาบจิ้น
โอ้
ใส่โหลยาดองแอบไว้หัน
หมดเนื้อหมอก
<laughs> อ้าวน้องเอาสักโบกอะวงกะ ฮะ
ไปยันฮัดวันนี้
มันว่าชีกันอ่ะ
ฮะ เฮ้ยเอาไว้ก่อนมีที่ไหนก็เตือเถอะ
น้องฟางนี่
<laughs> ครับเพี้ยนี่นะครับเดี๋ยวเราไปต้มนะครับ
อืม ขึ้นผมพอ
ฮะ
ความสะอาด
ขึ้นผมพอ
ต้มให้มัน
ไม่พอเนาะ
ฆ่าพยาธิหน่อยเราจะไปกรองนะครับเราจะเอาน้ำมา
มันเมินให้เขาออกไลน์
ปิกแม้กับตึงคอมัน
นะครับ แต่เลือดนี้เดี๋ยวเราเอาใส่ในลาบนะครับ
ห้ามไข่มายุ่งลูกของฉัน
ลาบจิ้น เออมันจะมันจะว่าอันนี้ไงเออ
Cheers
<laughs> ครูเขาว่าครูสอนคอมพิวเตอร์แบบนี้นะ
เราจักแต่นี่ว่าเอา
บอกเลยชัดดาวน์กำเป็นครึ่งชั่วโมง ครับกับเขาอันนี้เขาก็มานอนละหลายอย่าง
พอเด้อ
อืม <laughs> พอแล้วเลย กาเจือหน่อยกะอืมนะครับเดี๋ยวเอาเลือดนะครับเอาไปลาบเลย จิ้นนะครับวันนี้ลาบจิ้น
อันนี้ล่างเหรอ
หืม
ล่างเหรอ
ลาบเลยจิ้นไปลาบล่างอย่างล่างมันดีนะกะ ครับน้ำเพี้ยเอามาต้มนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไปกรองนะครับให้สะอาดสะอาดนะครับ ที่ลาบจิ้นนะครับผม อ่าห่อแล้วนะครับ ก็เอามากรองใส่ถ้วย โดยเฉพาะเนื้อควายเนี่ยนะครับเพี้ยเนี่ยจะเป็นทรายนักนะครับเป็นหินเป็นทราย อ่าแบบนี้นะครับ กรองสะอาดสะอาด อืมอืม ครับนี่นะครับน้ำเพี้ยกรองละ <laughs> นะครับ
ก่อนนะ
ครับนี่ครับเลือด ตักเลือดก้อนนะครับ ใส่ลาบนะครับ อืมจะได้แดงเห็นน้อย อืมกินของดิบของแดง ต้องฆ่าเจือนักๆนี่นะครับโอ้ยาดองของ <laughs> เอ้าจัดการ เครื่องในก็ล่างมาเรียบร้อยละนะครับ อ่านี่นะครับลาบจิ้น เติมซ่าเรานี่เอาลาบมาฝากนะครับ อืม ขอเอากับฟักก็ไม่ขนาด
เอาพอตอนนี้ก็
ครับนี่มาจิ้มฝีมือตา <laughs> นะครับตาจะปรุงให้กิน
เออ
ลาบ จิ้นควาย ครับเอาพริกนะครับนี่เป็นพริกลาบ อ่า
เนี่ย มิตซูยุ
<laughs> อ่า
เออพอ
น้อยก้า
เออกึ่งถุงก่อนเดี๋ยว
ฮะ
ถ้ามันเผ็ดเดี๋ยวเขาเออ
จอจี้มาน้อยเนาะเออ
อ๋อบ่ใช่ <laughs> อู้ฮิต จีน
หืม
มานาบิ
<laughs> นี่ใส่พริกไปนะครับนี่เป็นน้ำเพี้ยนะครับ
ใส่เกลือ
อ่าเกลือนะครับกระป่นนะครับนิดหน่อย
นี่ผงชูรส
ครับชูรสน้อย อืมตาจะปรุงให้กินแล้ววันนี้นะ มาจิ้มฝีมือตาพอ เรื่องลาบเรื่องโล่สู้บดหอยนะครับ <laughs> เรื่องตีเรื่องต่อยถอยมาสู้ <laughs> อืมนี่นะครับ
ขาดอย่างเดียวนะครับ
อ่าอ่า
ตอนนี้ขาดการทำลู
เออโอ้รู้นะเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะทำลู่ให้กินนะครับเออดูนะครับ
ถูกต้องนะครับ จะเขาอย่างเงี้ยลูอยู่
อืม ตรงนี้มันโรคหูดับนัก อันตราย อืมปวดหัว นี่นะครับเขาก็มีดีขวด <laughs> ใส่ดีเห็นน้อยมันถึงจะขมลำ อืม อืมลาบแต่อืม
เหมือนว่าเขาเกลียดเมียมานะครับ เขาหยอกเลย
<laughs>
ใส่เขาหน่อยเลยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยลาบจีนตรงเนี้ย <laughs> เอา
ลาบเจียนก็ได้ กันไปล่ำไปเลยน่ะ
อ้าวเครื่องในนะครับซอยฮะเดี๋ยวเราจะไปใส่กับซาจี้เออลาบจี้ อืมนี่นะครับ มีตึงหย่อมีตึงคะน้า <laughs> นะครับ น่ะ ยอดเลยหัวโคนนี่นะมันถนัดอย่างอี้นะเก่งขนาดนั้น <laughs> เออน่ะ ครูสอนคอมพิวเตอร์
ไปทางน้ำทางหนองก็มีกะ
อืมครับอืม ข้างในสดๆนี่เป็นตับนะครับ กับควายแพงนะครับควายช่วงนี้โลสามร้อย
ที่พักข้างหลัง
อ่านะครับ
เดี๋ยวมา
ในซอย
แกก็รอไม่ถึงรอถึงไปรอเขาวะ
เราจะกินกับลาบนะครับ
รอมัน
ครับเครื่องในซอย อ่ะจิ้มเหรอ ใส่เสื้อบึกอ่ะ <laughs> เออเออฮะทนนี่เหรอเอา เฮ้ย
เดี๋ยวมัน
ครับผักที่ขาดไม่ได้คือผักไผ่หรือผักแพรวนะครับ ผักไผ่หอมด้วนหอมด้วนกับสาระแหน่นะครับเอาใส่ตัว
น้องอยากจะได้ตักไปกินหมด
ลาบจีน อืม เออนี่นะครับต้นหอมผักชี
ถ้าอุ่นไมโครเวฟเหลืออุ่นหมอค้างลูก ไมโครเวฟก็ได้
ครับลาบจีนควายนะครับ เตือซาจีนลงแล้วนะครับแต่ลาบยังไม่ได้ลงเตือเนาะ นี่มาลงให้ดู
เก็บนี่เหรอ
จะใครใช้นี่ เอาละเฮ้ย
อืม
ตายละเครื่องจักรนรก
ฮะ
อืม <laughs> อ่ะก้อยซอยไอ้ทุกมือ ครับใส่ไปเลยผัก หอมผักชีผักชีฝรั่งอ่า ใส่ลาบ
สาพักให้เขาลำเหรอ
เอาตะไคร้ใส่ให้น้อยนะครับตะไคร้ รับขาว
อันนี้เลือดเลือดคนนะครับ
<laughs> นี่สมวนปากกันเถอะ
เอาแกะมาข้าวมาไปจากอุ่นนี่
อืมครับ
โอ้จะอุ่น
คนละค
เออเอาใส่ข้างนี้
เออ
เออนี่นะครับโอ้โอ้โหลูกมีดขวางหน้าขวางเงา โอ้ป๋องนี่ อ่ะคือตายเหมือนคนจัดการ โอ้
เดี๋ยวก่อน
หรือปากโอ้
พอ
<laughs>
หมูจักลุงมาขัวเก่าแล้ว
อืม อืม ครับนี่คือตาเป็นคนปรุงนะครับน้ำพริกนี่เขาปรุงไว้ละใส่ผงชูรสใส่เกลือไว้เรียบร้อยละนะครับ
ก็จะเทเลยนะ
อ่า อืม
ต้องเขามาเขาเห็นเนาะ
ถ้าว่ามันพอเขาก็
ลาบจิ้น
ใส่กัน
วันนี้เขาใจพริกพริกลาบนะครับเขาไม่ได้ทำเองแต่พริกลาบก็ทำมาอย่างนะครับ <laughs> โอ้สุดยอด
แข็ง มันก็แข็งจะเอาไว้ในห้องส่งฟิตกันน่ะ
<laughs> อ่าอืม
ไปล่างไว้ก่อนนะ
อืม
อืม
อืมครับเครื่องในเดี๋ยวเขาใส่ที่หลัง รับรองสุดยอดนะครับ
เดี๋ยวใส่ดีใส่ดีก่อน
ลาบจิ้น อ่าแต่บอก
อันนี้ดีขวดนะดีขวดเออ
ครับ เออตาบอกดีขวดอ้าวดีขวดใส่หน่อยตา อืม ลาบจิ้นเนี่ยบอกขมกับมันล้ำนะครับมันน่าขมๆหน่อย อ่าแล้วใครอยากนะครับมาเอวหาชีวิตคนบ้านนอกเนอะเด้อชีวิตคนบ้านนอกจะลาบจิ้นสูลาบจิ้นซาจิ้นขนาดขนาด โอ้นี่นะครับ ขนาดดับจิ้น
มาเดี๋ยวจิ้มเขาก่อนเน้อ
อ่าตาตาจิ้มมอง
เออจิ้มเขาก่อนมันจางยัง
จางยังพ่องเนาะ
อืมอืม อ่า
มาขอไว้มันกินข้าว
อ่อนเกินหน่อย
เกลือน้อยเออเกลือเกลือเกลือใส่เกลือ
อ่าอ่อนเกินหน่อย
อืมนี่นะครับวิธีหลับใส่เกลือต้องเอาโรยๆนะครับ
อืม
<laughs> ไม่ได้เอาใส่จุดเดียว <laughs> ปนยาก
มากินข้าวเร็ว
<laughs> อ่าอืมลาบจิ้นควายนะครับวันนี้
ข้าวเลยเดี๋ยวได้อาบน้ำ
บ่เคยได้ลงสักเตือนะครับชีวิตคนบ้านนอกบ่เคยได้ลงสักเตือ
ย้ายถ้วยมาไว้
เออจานก็ได้ยายจานจานใส่อืม ครับนี่เขาได้แล้วนะอืมนี่เขาเครื่องในเอาตาใส่เอาใส่เออ
อืม อ่า แล้วก็ ในรวยหน้าอ้าวถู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 
อืม ว้า
เอาอย่างเอาน้ำออกยังหมด
ลาบจิ้น
อืม
สุดยอดจะแต้
โอ้น้ำตรงนั้นไปกวางหมด
นะครับ หาเอาดีเออ
เอาฮดฮดให้หน่อยนึง
อ๋อน้ำเยอะน้ำเยอะนี่ใส่กันจะหมดในอ๋อ
ต้องเอาขมขมเน้นขมนะครับ อืม
ย่า
อ้าวตัวเอ้ยสุดยอด
ลาบจิ้น
ทำไมกินหน้าเขาแอะ
อืม
อืมสูตรคนเมืองคนคนเหนือมันเฮานะครับนี่นะ
อืม แล้วมีคำสูตรหนึ่ง
อืม
อันนี้อันซอย
ฮะอุมันห้องอุ
จิ้มเอาโอ้โหเออเออ
เออคนอีสานห้องอุนี่นะเอาจิ้ม
เออเออเออ
พริกเจียวนี่นะพริกเอ่อเพี้ยนี่นะ
เออ นี่นะเดี๋ยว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 
อ่า
เดี๋ยวจะเกี่ยงเออเต้า
เออ
เออก็เออเต้า
ฮะ
อันนี้นะเอาเอาเอานี่อันนี้เออเต้า
เออ
พอแล้ว
จิ้มจิ้ม
เออ
พอเดี๋ยวล้างไว้เดี๋ยว
อืมนะ
เออ
มันก็ในเลย
ฆ่าเจื้อให้หน่อย
เออข้าเชื่อหน่อย
เออมันได้ละอืมของดิบของแดงต้องกินฆ่าเจื้อ อืม
เอามานั่งดีๆครอบยาย นั่งนี่นั่งนี่นั่งเลย
อืม สุดยอดอืม
เดี๋ยวยายจะปอดเขา
<laughs> เออเอาป๋อง
อร่อยพอๆหลับเลยอืมเอาป๋อง
น้องจิ้มหรอ
อืมอืม
นับจิ้น
อืม
อัดโถ
อ่ะ
เอา
อ้าวอืม
เสิร์ฟถึงที่เลย
ตายไปตายครับ
ใช่
อ่าเออตายไปตายครับอืม
เอาเอาเนี่ยเอาอู้อู้เลยฮะ
อืมอืมเอออ่ะ
อู้ อู้อู้อู้
อ่ะ อ๋อโอ้อืม
มันขอใจเดี๋ยวได้
เออ นี่กับแปลกกินกับแก้มก่อนเหล้า
อาบน้ำ
เออ
<laughs> เออ
ลองชิมมันครับ
เออโอเคเออ
ที่จริงก็ อร่อย
<laughs> คุณครู นี่นะครับซุปลาบจีนวันนี้ชีวิตคนเอามันออกมาฝาก นี่เป็นจิ้นควายนะ
เออมา
มันยังซ่าเนาะ
ครับอืม
เอาเนาะ
จิ้นวัวอืม
เอออย่างซ่านะ
ทำได้เหมือนกันนะครับ
พันนั่นน่ะ
ครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกก็เอา
พันฮอลแลนด์น่ะมาเฮ้มากินเฮ้
สูตรลาบจีนมาฝากอืมตาเป็นฝีมือตานะครับอร่อยโอ้รับรองเลย
กินนมก่อนจะกินนมก่อน เอาโอวัลตินไป
อ่าน้องปองก็มา
โอวัลตินเนาะ
เนี่ย
ฮัลโหล
เอาที่นั่งนี่เหรอ
เออ
<laughs> อร่อยมากครับ
เออฆ่าเจือสักน้อยนะครับมันได้เพราะว่าอันตรายกินดิบกินแดง
น้องมาไปนั่ง น้องไปนั่งที่ไม่ยิ้มเนี่ย มันหมดเรื่อยๆนะดูนะสิ ไม่ไม่ แม่หมุนให้น้องเนาะน้องลองหนังแล้วแม่หมุนน้องเนาะ ลองดูอ่ะลองดู
อ่าจิ้มสักหน่อยเด้อ
นั่นช่วยแม่แม่กินข้าวอ่ะลูกเอ้ย
อืม นี่นะครับลาบจิ้น
ไป
เดี๋ยวเอาจานมาเอา ทำข้าวใส่จานก่อนแล้วก็เอาขอบกล่องมาให้
อืม อืม
อืม มีรสชาติเจือ
เอาข้าวใส่จานแล้วก็เอาเอาเอาจานมาใส่
ได้พักครับ
แล้วเอาข้าวมาให้
ได้เก็บเตือ <laughs> อืม ให้พักเหรอ มาตาพักเหรอ
ผักไอ้ สะเอมสะเอม
ชะเอ็ม
เออสะเอม
อืม
มันจะขมหวาน
เอ็ม
สะเอม
อืมออกหวานหวานเย็นๆเนาะ
เออหวานเย็น
อืม ให้อิ่ม
โอ้สุกก็ผ่าพักถึงมาถึง
ครับผมวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
เออเอาเลยเอาเลย กินสากันที่ไปแล้วอ่ะ
ได้เอาสูตร ลาบจิ้นนะมาฝากครับวันนี้เป็นจิ้นควายนะครับผม
เออ
จิ้นวัวจิ้นควายกันลาบเหมือนกัน รับรองอร่อย เป็นไหนหวังครับชอบวะครับ ชอบผมก็ไลค์นะครับ ใช่ครับกดแชร์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe
ฟัก
หรือกดติดตามมันครับชีวิตคนบ้านนอกเลยนะครับ
ตัวเต ตีซะหน่อย
ขอบคุณครับ
ฮะ
บ่เต้าอ่ะ